สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ลดให้ 2 ต่อนะครับ เป็นอีเวนต์สงกรานต์นะครับ แต่ว่าจะจัด อีเวนต์สงกรานต์เนี้ยตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับ 10 เมษายนเป็นวันสุดท้ายนะครับไม่ได้อยู่ในช่วงสงกรานต์นะครับ เพราะว่า สงกรานต์คนอาจจะไม่ค่อยว่างกันมาดูเนาะก็ เผื่อมีเงินเดือนออกอะไรเงี้ยจะได้อ่ะโอเคไปดูที่ต้นเดือนแทนแล้วกันเนาะจะได้ ก่อนที่จะหยุดยาวทีหลังนั่นเองนะครับ ก็มาปรึกษาดูส่วนตัวได้นะครับ อย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษ เพราะว่ามันเป็น ครั้งสุดท้ายของต้นปีแล้วนะครับอีเวนต์นี้เพราะว่า จะมีอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งก็คือปลายปีคือคริสต์มาสนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็รีบเลยสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษนั่นเองนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรย้ายราศีแล้วจากราศีพฤษภภพกัมมะเข้าสู่ราศีมิถุนภพลาภะซึ่งจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ในเดือน 13 พฤษภาคม 2568 นะครับสำหรับราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับว่าจะดีในด้านไหนยังไงนะครับ จุดกำเนิดตนุราศีสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนกัมมะโค้งสุดท้ายเดือนครึ่งนี้ก่อนนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ราศีมิถุนเนี่ยยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูไล่เรียงตามลำดับตามไทม์ไลน์ว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรในแต่ละราศีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า 1 ปีเต็มนะครับ มันหมายความว่าคือ 1 ปีเต็มหมายความว่า 12 เดือน แต่ไม่ได้หมายถึงว่า 365 วันนะครับ เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันมีการโคจรค่อม คือหมายถึงว่าปฏิทินของ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ส่วนใหญ่เป็นจันทรคติ แต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราได้รับความนิยมทางชาติตะวันตกเยอะ มันเลยทำให้เปลี่ยนเป็นระบบสุริยคติ ดังนั้นปฏิทินมันจะไม่ตรงกันเลยเนาะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้อง งงไม่ต้องอะไร เพราะมันคือระบบคนละระบบกันนะครับ พูดง่ายๆว่ายึดดาวจันทร์เป็นศูนย์กลางกับยึดอาทิตย์เป็นศูนย์กลางในการโคจร แล้วเจอผลกระทบใดๆก็มันก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้ระบบคนละระบบมันจึงไม่เหมือนกันคำตอบมันคือตรงนี้ก็แค่นั้นเองเนาะไม่ต้องงงเนาะก็แค่ว่ามันต้องจำอ่ะก็แค่นั้นเองเหมือนวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยเกิดวันที่ 13 13 เมษายน 14 เมษายน 15 เมษายนเนาะ3วันนี้มันจะไม่เกินเนี้ยครับดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องจำไงไม่ได้บอกว่าวันที่1เมษายนเป็นวันสงกรานต์แล้วไม่ได้บอกแบบนี้ถูกป่ะครับหรือวันปีใหม่ไทยแล้วไม่ได้พูดอย่างนี้เห็นไหมมันก็คือจำวันที่เหมือนวันเกิดเราทุกคนนั่นแหละครับไม่มีใครเกิดวันที่1ของทุกเดือนเนาะแต่ว่าเราเกิดวันที่จุดๆๆของทุกเดือน ไม่ใช่ของตัวเองอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจว่า มันก็ต้องจำเนาะมันก็ไม่ได้เป็นแบบสากลเราก็ต้องเข้าใจเพราะสากลเขาจะยึดอะไรก็ได้ของเขาเราก็ต้องทำตามอย่างเดียวเพราะว่า เราอยู่ในประเทศ ที่มีคนอยู่ส่วนรวมกันเราจะใช้แต่ประเทศไทยเราไม่ได้เนาะประมาณนี้นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตาม สิ่งแวดล้อมนะครับทีนี้ พอดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยจะไม่มีตำแหน่งนะครับแต่เกาะกลุ่มกับดาวมฤตยูซึ่งหมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนหรือว่าดาวอาเพศนะครับ อาเพศเข้าสู่เรือนลัคนาอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยมันคือการงานที่ไม่เสถียรคนสิงห์เนี่ยมาปรึกษาดวงส่วนตัวเยอะมากเกี่ยวเรื่องการงานเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนมากมัน จะมีปัญหากันเรื่องของความรักกับการงานซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งมันเป็นอันนึง lucky in game กับอันนึงเป็น lucky in love ถูกไหมครับแต่มันไม่ lucky ทั้งคู่นะครับมันไม่ lucky ทั้งคู่เลยในตอนนี้นะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปเจอกับดาวกัมมะแล้วมาจากเรือนมรณะซะด้วยนะแล้วก็มาจากเรือนปุตตะซึ่งหมายถึงใหม่สิ่งใหม่ก็แปลว่ามรณะกัมมะคือมีความไม่เสถียรสูงมากๆเพราะดาวมฤตยูก็แปลว่าพลิกผันก็คือความผันผวน ดาวมรณะมาเบียนเรือนกัมมะซึ่งหมายถึงการงานก็หมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งเป็นสู่สิ่งหนึ่ง ก็เกิดความพลิกผันความไม่แน่นอนอีกแล้ว ปุตตะนี่คือสิ่งใหม่ก็แปลว่าความเก่ามันไม่มั่นคงแล้วอ่ะคือรวมกันเลยว่ามันไม่มั่นคงเลยสักอันพฤหัสกับมฤตยูกุมกันเนี่ยจึงหมายถึงความไม่แน่นอนเรื่องการงานเลยหมายความว่าเสี่ยงที่จะตกงานย้ายงานและเปลี่ยนงานต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง3อย่างนี้ในเวลา7ปีซึ่งมันจะไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวด้วย อย่าเอาอะไรมามั่นว่าจะต้องเกิดครั้งเดียวแต่ใครที่เกิดครั้งเดียวก็ถือว่าโชคดีไป ใครที่ไม่เกิดเลยก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วเพราะว่าแต่ถามว่ามีไหมมีแต่น้อยมากคนที่จะไม่เกิดอะไรคืออย่างน้อยอ่ะต้องเปลี่ยนแผนกอะไรแบบเนี้ยอยู่ในที่ทำงานเดิมอยู่งานเดิมไม่ตกงานหรอกแต่มีการเปลี่ยนแผนกเฉยๆก็มีเปลี่ยนจาก ออฟฟิศใหม่เอา7ปีมันก็ต้องมีการเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับมันจะไม่เปลี่ยนเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันก็ต้องแบบอย่างน้อยต้องจัดออฟฟิศใหม่ต้องย้าย ออฟฟิศไปอีกออฟฟิศหนึ่งหรือไม่ก็ย้ายตึกย้ายอะไรมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะหรือย้ายแผนกกันมันก็ต้องมีบ้างอะไรแบบนี้ อย่างน้อยนะครับอย่างมากสุดก็คือตกงานคือโดนไล่ออกคือมีหลายกรณีมากที่บอกว่าเขา จะปิดโรงงานเขาจะปิด บริษัทเขาจะเลิกจ้างแล้วเขาจะ คือมีหลายคนช่วงนี้มีมาถามเยอะเลยเพราะว่าเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย โรงงานปิดไป 1,000ปีที่แล้ว1,000แห่งปีนี้อีก1,000แห่งคือโอ้โหมันเยอะจริงๆอ่ะคือเห็นไหมมันบ่งบอกถึงเศรษฐกิจได้เลยว่ามันไม่ดีเพราะว่า ผมเป็นนักพยากรณ์ผมเป็นคนแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านปกติถ้าเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ผมต้องเป็นขาขึ้นแต่ผมอ่ะหักหัวลงเหมือนพวกคุณนี่แหละไม่ต่างกันเลยก็คือพูดง่ายๆว่า ตกหนักกว่าพวกคุณอีกเพราะว่า พวกคุณไม่มีตังค์ จะมาดูถูกป่ะครับอยากเปลี่ยน ก็ไม่มีตังค์อ่ะมันก็ไม่มาอุดหนุนผมก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกัน มันก็เลยเป็นไปตามกันไปหมดเลยเนี่ยมันก็เรียกว่ากรียุคเพราะว่าปกติอ่ะ ถ้าไม่ใช่กรียุคอ่ะ นักแก้ปัญหาเนี่ยต้องได้เงินจากการนี้ที่มีปัญหาแต่เนี่ยตกพร้อมกับการมีปัญหาเลยมันเลยดูแปลกนิดหนึ่งเนาะมันคือกรียุคอะครับกรียุคหมายความว่าเป็นยุคที่มัน เสื่อมสุดๆจริงๆแล้วอะคือแบบ แม้กระทั่งนักแก้ไขยังไม่รอดอะแล้วถามว่า แล้วใครจะรอดอะถูกป่ะครับขนาดคน อย่างเช่นอะไรอะสมมติว่า คนซ่อมมอเตอร์ไซค์คนซ่อมรถยนต์ คนซ่อมโทรศัพท์มือถือยังขายไม่ได้ พวกซ่อมเนี่ยยังขายไม่ได้แล้วถามว่า มันเศรษฐกิจมันคงใกล้จะพังแล้วมั้งเพราะว่า พวกนักแก้ปัญหาคือถามว่าคนเราต้องใช้มือถือแล้วไม่ไปซ่อม พวกร้านซ่อมไม่ได้เงิน แปลว่าคนไม่มีแม้กระทั่งคือมันเสียนะไม่เสียแต่มันไม่มีเงินไปซ่อมอ่ะ คุณคิดดูว่ามันแรงแค้นขนาดนั้นแล้วอ่ะมันลำบากขนาดนั้นแล้วอ่ะ นี่แหละก็คือหนึ่งในปัญหาที่มันสะท้อนออกมาแต่มันไม่แปลกหรอกนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่แปลกเพราะเราอยู่ในตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบ ช็อกแบบเนี้ยคือตั้งแต่หลังโควิดมาครับ ดาวมฤตยูโคจรออกจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภเนี่ยผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอาหารการกินปากท้องการบริโภคอุปโภคแล้วก็รวมถึงภัยพิบัติเกี่ยวข้องกับดินก็คือแผ่นดินไหวที่เราเจอกันนี่แหละคนกรุงเทพจะ ขวัญหายกันมากที่สุดเนาะเพราะว่าน่าจะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงเพราะมันเป็นดินอ่อนดินเลนและเกิดที่พม่าประเทศติดกันเนี่ยนะครับมันก็เลยรุนแรงมันก็เลยทำให้คน กรุงเทพ ยังจำฝังใจกันยังไม่คือหลายคนเนี่ยโพสต์กันเลยว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบ จังๆขนาดเนี้ยเนาะอะไรแบบเนี้ยก็ ผมก็ยังไม่เคยเจอจังขนาดนั้นแต่ก็ไม่อยากเจอหรอกนะแต่ว่าเคยเจอมาแบบเล็กๆน้อยๆมาแล้วรู้สึกเวียนหัวอะไรเงี้ยรู้สึกบ้านสั่น แต่ไม่แน่ใจแต่พอเหลือบไปมองเห็นกุญแจมันคาอยู่ใช่ไหมแล้วมันก็สั่น ลูกกุญแจมันสั่นอ่ะแสดงว่าใช่แน่เพราะว่า กุญแจปกติมันแล้วจ้องไปสักพักหนึ่งมันก็นิ่งก็แปลว่ามันสั่นจริงๆนะครับเพราะว่าก็อื่นจะมี chandelier ใช่ไหมครับที่มันแกว่งแต่บ้านผมไม่มีไง มันก็เลยไม่รู้จะดูอะไรก็อ่ะเห็นคุณคือเหลือบตาไปเห็นกุญแจพอดีที่มัน เสียบคาอยู่มันสั่นก็เลยอ่ะใช่ละเพราะว่าพี่ก็รู้สึกเหมือนกันรู้สึกเวียนหัวเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าโอเคใช่ละนี่แหละก็เลยทำให้แผ่นดินมันคือมันจะอยู่ต่อไปเนี้ยถึง3ปีครึ่งเลยนะครับแต่ปีนี้จะดุ ก็ไม่แปลกที่เมืองไทยเราได้เจอแบบจังๆกันนะครับแล้วมันยังไม่หมดนะ เพราะยังไม่เปลี่ยนสงกรานต์มันจะอยู่ที่สงกรานต์ดังนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าประมาทนะครับ คือโดยเฉพาะกรุงเทพเนาะเพราะว่ามันอาจจะไหวที่เดิมอีกก็ได้นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้ไม่ได้พูดให้กลัวนะครับแต่พูดให้ตระหนักว่าอย่าไปอยู่ในที่ตึกสูงในช่วงนี้จนกว่า จะถึงสงกรานต์ผ่านไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าศาสตร์กระโยกเนี้ยมันเปลี่ยนตอนสงกรานต์เพราะว่าดาวเสาร์ปีนี้ได้ตำแหน่งโลกาวินาศ โลกาวินาศเป็นดาวเสาร์เสาร์มาจากธาตุดินมันคือดินสถานสะเทือนแล้วเสาร์เป็นโลกาก็แปลว่าได้รับคนส่วนใหญ่เกิดผลเสียจากธาตุดินก็หมายถึงแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแล้วนะครับก็เดี๋ยวเป็นดาวดวงอื่นที่จะเป็นโลกาวินาศต่อในหลังสงกรานต์วันที่15ดังนั้นเนี่ยต้องรอไปถึงวันที่15เนี่ยมันถึงจะ มั่นใจได้ว่าโอเคจะไม่เกิดแรงขึ้นอีกแล้วแต่อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่รุนแรงเท่าที่ผ่านมาแล้วแหละนะครับก็ แต่ก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะต้องบอกว่ามีสิทธิ์อยู่แต่ว่าน้อยลงนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูยังอยู่ในราศีพฤษภธาตุดินเนี่ยถึง3ปีครึ่งอีกข้างหน้าด้วยนะอันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องไปนะครับแต่ให้คุณรับดูเอาไว้นะครับว่าไม่ต้องตกใจทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามปกติแต่เราแค่ไม่ชินเพราะประเทศเราไม่ได้มีแผ่นดินไหวเป็นของตัวเองแต่แค่ได้รับผลข้างเคียงจากประเทศอื่นแล้วก็ไม่ค่อยได้ไหวมานานแล้วมันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากแต่คราวนี้มันรู้สึกได้แรงมากจนเราตกใจกันใช่ไหมครับก็เอาเป็นว่า กันมาระวังไปแล้วก็ให้อยู่ในความสงบว่าแบบไม่ต้องคิดมากมันไม่ได้รุนแรงไปเกินกว่านั้นหรอกนะครับ ที่มันพังอยู่ตึกเดียวอ่ะมันก็มีปัญหาอยู่ที่เขากำลังสอบกันอยู่นี่แหละครับนอกนั้นมันก็ไม่พังเห็นปะ ก็อาจจะมีแตกร้าวบ้างมันเก่าไงมันก็ต้องเข้าใจเนาะคนไทยเนี่ยชอบแบบถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาให้โละทิ้งหมดแล้วนะแต่ประเทศไทยเราก็ยังเหมือนบ้านผมนี่แหละรถเก่าเก่าก็ยังจะใช้อยู่นั่นแหละก็คือปะซ่อมๆอยู่นั่นแหละไม่ยอมจะขายจะทิ้งสักทีก็ช่างเขาเถอะเอาเป็นว่าเราพูดอะไรไม่ได้เราไม่ใช่เจ้าของไง อ่ะโอเคทีนี้ พอกรรมะเสร็จเนี่ยมันมาอยู่ในเรือนลาภะบ้าง ก็จะมาจาก2เจ้าเรือนเหมือนเดิมนะครับปุตตาลาภะปุตตาลาภะคือการลงทุนแล้วได้ผลกำไร นะครับปุตตะแปลว่าความสมหวังไปอยู่ในเรือนลาภะโชคดีก็แปลว่าสมหวัง ตามพรปรารถนาทุกประการดูดีเนาะแต่วงเล็บอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งดีใจ ฟังก่อน ปุตตาลาภะ มีความสุขความไม่ใช่ความสุขความสมหวังความ เขาเรียกอะไรอะ คาดหวังแล้วได้ตามหวังอะครับประมาณนั้นนะเขาเรียกว่าความสมหวังนะครับมันมาเต็ม แต่ดาวพฤหัสบดีนี้ยังมาจากราศีมีนด้วยครับคือมรณะซึ่งคนราศีสิงห์ได้ทุกขลาภเสมอดาวพฤหัสบดีมาเป็นทุกขลาภเสมอเมื่อมาอยู่ในราศีมิถุนยังเป็นประอีกด้วยนะครับมรณะตรงนี้มันหมายถึงการสูญเสียหมายถึงได้และเสียไปในตัวเกิดแล้วก็มีความเสียหายด้วยในตัวนะครับดังนั้นจึงหมายความว่าปุตตาลาภะจะโชคดีจากบุตรบริวารการลงทุนแล้วก็สมหวังทุกประการแต่มรณะมาเบียดเบียนลาภะด้วยจึงหมายถึงทุกขลาภแปลว่า ได้ดีก่อนแล้วเสียทีหลังหรือเสียก่อนแล้วดีทีหลังถ้าเสียก่อนแล้วดีทีหลังแปลว่าได้ยากแต่ดีกว่าเพราะว่า มันได้ยากแต่ได้แล้วคงทนถาวรต่อไปแต่ถ้ามันดีก่อนแล้วเสียทีหลังอันเนี้ยแปลว่ามันอยู่ไม่ทนไม่นานคือพูดง่ายๆว่ามาผ่านมือเราไปเฉยๆผมว่าไม่ดีนะ แต่ถ้าเผื่อทุกขลาภที่ดีจะต้องเป็นเสียก่อนแล้วดีทีหลังแปลว่าอาจจะเกิดปัญหานู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแต่บางคนก็อาจจะหมดมุดหมดอารมณ์แล้วแหละว่า ไอไม่อยากได้แล้วแหละตอนแรกไอก็อยากได้นะแต่ปัญหาเยอะเกินไปไอก็ไม่อยากได้ไอก็เข้าใจอยู่แต่หมายความว่ามันไม่ใช่ทุกกรณีไงบางกรณีมันก็ดีกว่าคือหมายถึงว่าได้มากกว่าที่เสียไปหมายความว่าบางทีอาจจะต้องยื่นหมูยื่นแมวแต่เราอาจจะได้กำไรหมายความว่า เสียสิ่งน้อยแต่ได้สิ่งใหญ่กลับคืนมาอ่ะมันก็ดีกว่าถูกปะครับ หรือบางอย่างต้องเสียบางอย่างไปเพื่อได้บางสิ่งที่ดีกว่านะครับก็ดีอย่างเช่นบางคนบอกว่าต้องหย่าร้างกันอันนี้สมมตินะ ต้องหย่าร้างกันแต่เราได้ สินไหมทดแทนก็หมายถึงว่าอาจจะเราอาจชนะคดีเราอาจจะหรือไม่ก็เขาก็โอเคเลิกกันไปแต่ฉันจะให้เงินเธอเป็นการเยียวยาอะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้เงินเยียวยามาก็ถือว่ามันก็คุ้มค่ากับการคือมันบางทีมันก็ไม่คุ้มหรอกครับกับการที่แบบว่าเราต้องเลิกกับแฟนเราถูกป่ะครับ ต้องหย่าร้างกันไปแต่ได้เงินชดเชยบางทีมันก็ไม่คุ้มหรอกแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะอะไรทำนองเนี้ยคือบางทีได้เยอะด้วยไง บางคนเขาบอกว่าอ่ะฉันจะหย่ากับเธอแต่ฉันให้10 ล้านอย่างเงี้ยครับก็คือรวยเลยอ่ะ10 ล้านแต่ก็ต้องเสียของรักไป มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าดวงชะตามันเป็นแบบนั้นก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับก็เลือกเอาว่าจะเอาหรือไม่เอาถ้าไม่เอาก็อยู่แบบ อย่างนั้นไปคาราคาซังกันไปแล้วก็ไม่ได้อะไรก็เลือกเอาอันนี้ไม่ได้บอกว่าอันไหนดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เสียมันอยู่ที่คนเลือกอยู่ที่คนเลือกอยากจะได้แบบไหนความสมหวังอ่ะของคนเราไม่เท่ากันคนบางคนบอกว่า โอเค10 ล้านฉันเอา10 ล้านเธอไปเถอะเพราะว่าไม่รักว่าเธอไม่รักฉันแล้ว ก็จะห่วงไว้ทำไมก็ในเมื่อ10 ล้านมาโอเคจบหรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่อ่ะต่อให้เธอไม่รักฉันแต่ฉันก็ยังอยู่เอา10 ล้านฉันก็ไม่เอาเขาเรียกว่าเสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครเนี่ยก็มีในกรณีนี้ก็แล้วแต่เนาะมันไม่ได้บอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกแต่อยู่ที่ว่าอะไรที่มันถูกใจเราหรืออะไรที่คิดว่ามันดีกว่าก็เลือกอันนั้นเถอะนะครับก็เอาเป็นว่าเลือกเอาเนาะแต่อย่าลืมนะความคาราคาซังการปัญหาความเสียใจจะต้องเกิดขึ้นอยู่ดีถ้าคุณไม่เลือก10 ล้านนั้นนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังดังนั้นเนี่ยมันจะต้องแลกบางอย่างและได้ดีบางอย่างก็ต้องแลกไปต้องได้ไปเป็นทุกขลาภเสมอเมื่อดาวศุกร์โคจรอยู่ใน1 ปีเต็มที่เรือนลาภะนี้เข้าใจหรือยังวิธีการอีกอย่างหนึ่งคือจะถูกหวยรวยเบอร์แต่ถูกหวยรวยเบอร์มีมรณะมาด้วยจึงหมายถึงการเดินทางไกลดังนั้นกรุณาเข้าใจไว้ด้วยว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีมาโคจรในเรือนลาภะให้เราไปเที่ยว ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ลงทุนไปเที่ยวนะแต่หมายถึงว่าเมื่อใดก็ตามที่ไปต่างถิ่นต่างแดนไม่ว่าจะไปงานไปสัมมนาไปท่องเที่ยวไปอะไรก็ได้ไปเรียนต่ออย่างนี้ก็ได้ซื้อติดไม้ติดมือต้องบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ที่บอกเนี่ยไม่ได้หมายถึงการแนะนำส่งเสริมให้คนซื้อหวยรวยเบอร์นะครับผมส่งเสริมให้คนทำงานแล้วได้เงินจากงานนั้นแต่ในเมื่อห้ามกันไม่ได้ก็แล้วแต่เขาเงินเขาเนาะแต่เราแค่บอกเฉยๆแต่ไม่ได้ส่งเสริมพูดไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ส่งเสริมให้คนเล่นเหรอไม่ แต่แค่บอกไว้ว่าโอเคมันมีเกณฑ์ลักษณะนี้แต่มรณะมันหมายถึงถ้าคุณซื้อมากเกินไปหรือทุ่มเกินไปคุณอาจจะได้คืนไม่หมดเช่นคุณซื้อ 1,000แต่คุณกลับได้แค่500อย่างเงี้ยมันก็คือไม่คุ้มถูกปะดังนั้นต้องซื้อให้น้อยซื้อแค่ใบ2ใบพอไม่ต้องไปโลภมากเพราะโลภมากมันก็ลาภหายเพราะปุตตะมาพร้อมกับมรณะอย่าลืมนะความสมหวังมาพร้อมกับความผิดหวังเมื่อคุณเล่นเยอะ มันก็จะต้องมีเรื่องเสียอะไรบางอย่างถ้าคุณถูกมันก็จะต้องเสียก็หมายความว่า คือถูกแต่มันได้ไม่คุ้มเสียอะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยก็อย่าเล่นเยอะนะครับเพราะว่า ซื้อน้อยก็ถูกอ่ะก็ไม่มีเรื่องเสียอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยเผาๆบ้างเรามีอาชีพอยู่ของเราเองอย่าเล่นเป็นอาชีพนะครับมันไม่ใช่อาชีพเราเราอย่าไปฝักใฝ่ การรวยแบบนั้นการรวยรวยจากอาชีพแนะนำว่ารวยจากอาชีพไม่ต้องไป รวยจากสิ่งที่เป็นนอก กระแสแบบนั้น มันก็มีอยู่หรอกคนที่จะรวยจากเรื่องพวกนั้นน่ะแต่เรารู้ได้ไงว่ามันเป็น เราถูกปะครับ เอาเป็นว่า ได้จากสิ่งที่ทำภูมิใจกว่าเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ